สาธุ วันนี้ก็เป็นวันพระอีกวันหนึ่ง โบราณเขาบอกว่า วันพระไม่มีครั้งเดียว วันพระก็เรียกว่า โอกาสที่ เราทำตามพระ พระพุทธเจ้าของเรา เป็นผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ เคยรู้กฎแห่งกรรม พระธรรมก็เป็นคำสอน ที่ผ่านมาถึงวันนี้ ก็คำสอนหนาก็ยังมีอยู่ แต่พระสงฆ์นั้น ก็แล้วแต่ว่า จะมีมากมีน้อย แต่เทียบส่วนแล้ว ประชาชนเรา ร่วมเจ็ดสิบล้าน พระสงฆ์มีมาตั้งสามแสน ยังไม่ได้เปอร์เซ็นต์เลย แสดงว่า ผู้บวชนั้น ไม่เคยทน แล้วเมื่อไม่เคยทนแล้ว การศึกไป ก็ยังไม่รู้ธรรมะพอสมควร เพราะการบวชนี้ ไม่ใช่ทำพิธีพอบวช ต้องมีการ ศึกษาอบรมนั่นเอง อีกอย่างหนึ่ง เมื่อเป็นพระแล้ว ก็ต้องมีการ ศึกษา ปฏิบัติธรรม เรื่องของทางโลกนั้น เป็นเรื่องผลประโยชน์ ธรรมะเป็นเรื่องบุญกุศล ท่านก็ต้อง เข้าใจแยกว่าทางโลกเขามุ่งกฎหมาย ธรรมะเรื่องกฎแห่งกรรม เมื่อ เราเข้าใจกฎแห่งกรรมแล้ว ก็ถือว่าการอะไรที่ เป็นการเบียดเบียนตนเป็นท่านแล้ว ก็อย่าเว้น อะไรที่เป็นประโยชน์ตนอยู่ท่านบำเพ็ญ แต่ถ้าเราไม่ศึกษาอย่างหนึ่ง จิตใจไม่สงบอย่างหนึ่ง เราก็ทำไปตามอารมณ์ ซึ่ง อยู่ทุกวันนี้ เรื่องการศึกษาทางโลกมันมาก เรื่องผู้สนใจธรรมะน้อย บุคคลส่วนใหญ่ทั้งเยาวชนทั้งผู้ใหญ่ ก็เลยทำไปตามอารมณ์มาก ไม่เข้าใจเรื่องเหตุผลว่า มันเป็นบาปเป็นบุญเป็นโทษ ถ้าเรามีส่วน ช่วยชี้แนะ เยาวชนได้ ก็ดีส่วนหนึ่ง แต่สมัยนั้นแล้ว โลกนี้มันเป็นเรื่องมาลำพัง อยู่กับหมู่คณะญาติมิตรก็ตาม ร้องไห้ไปลำพัง อันพระเจ้าแสดงให้เห็นว่า เรื่องกฎแห่งกรรมนี้ เพื่อประโยชน์ของตัวเองก่อน ประโยชน์ตน แล้วจึงขยายเป็นประโยชน์ท่าน เออแทนที่ว่า จะไป บังคับเขาแบบสังโลก เราใช้การ อบรมแนะนำ แต่เมื่อสมัยนี้ โอกาส คนไม่ศรัทธา ก็ไม่สนใจเรื่อง ศาสนา เพราะว่าถึงไม่เข้าวัดก็ตาม ธรรมะที่พระเจ้า แสดงไว้ ก็มีคัมภีร์ หนังสือหามากมาย ถ้าสนใจแล้ว ก็สามารถจะได้ธรรมะ และอย่างก็เรื่องของ ถ้าสงสัยแล้ว เรื่องของ การถาม สงสัยในเรื่องของเหตุและผล ก็จะมีผู้สนใจ ชี้แจงอยู่เรื่อยๆ แต่เมื่อเริ่มต้นเขาไม่ศรัทธาแล้ว มันก็เป็นเรื่องที่ว่า ชะตากรรมก็จะ เป็นไปทาง ที่ทำโทษตนเอง ให้เดือดร้อนคนอื่นมากขึ้น แต่เมื่อเรา มีศรัทธาแล้ว วันเกินเราก็เรียกว่า ได้ทำความดีมากขึ้น ความไม่ดีก็น้อยลงไป นั้นเมื่อ โอกาสอย่างนี้แล้ว เราก็ได้รายยึดเอา ที่คนไม่สนใจ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจโต สัพเพปุเรนโตสังกปัง ยันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิ
เท
ติโย
โย เววะ
วิวัชชันตุสัพพะโร
ยันโตสัพ มะโร
โค
โก
วินัสสตุมาเต
ภวันวัน
ต
รายโย
โย
โลเก เน กายโย
ยุโก
ภาวะ เมวะ นาเร เร ส
ส
เนจังวุ
โอ
ทาปัจจายโน ยะ ตา โร ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง อาลังอายุวันตังโก ธน วัตังโก เรเรวะ ตังโก ยัสวะ ตังโก บาลวะ ตังโก วันวะ ตังโก โรกวะ ตังโก โม โรรามา โลกะโลกะวยาเว ราโส กะ โนโยบาลวะ เน กา อันตรายามิเวนาจาโนยะเต ยันตายายาเรเนนานา นาบังโลเต บังกยังสุขังอลังเร อายุ วันโน จะโม กังโม เต ยยันตวาระระวะ สา มาโย จะเยวะ เทววันโรเรววันโรสะ มะมังมะลังระขันตุสัพพเทวตา รามาพุทธานุภาเวนะสัทธาโส เท วันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรังขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโส เท วันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรังขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเว นัสทธาโส ติ ภาวันตุเต
สาธุ